น้ำจิ้มทอดมันไม่ต้องเลยเอาน้ำจิ้มปลาดุกไป สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ วันนี้จัดข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกปลาดุกนะครับแล้วก็ ทอดมันหัวปลีนะครับจัดง่ายๆวันนี้ไปทำภารกิจมา เหนื่อยหิวข้าวนะครับ ขอจัดน้ำพริกรสจัดๆสักหน่อยไม่ใช่ เบาๆนะครับถ้าจัดๆนี่ต้องน้ำพริกกะปิ โล่งๆดีครับ กินรสจัดๆจะได้ตื่น เพลียมากวันนี้ไปหัดขับรถเอ้ยไม่ใช่ไปสอบขับรถ ยากมากครับผม ทั้งวันเลย วันนี้ก็ขอแบบเบาๆไปก่อนเนาะ น้ำจิ้มทอดมันไม่ต้องเลยเอาน้ำจิ้มปลาดุกไป เมนูนี้ประมาณแปดสิบบาท กินน้ำพริกแล้วมีพลังผมครับ บางที ฉากวันนี้มันอาจจะไม่สัดส่วนบ้างนะ ขออภัยด้วย เพราะมันเป็น จานเล็กนะครับ อืม กินอร่อยน้ำพริกปลาดุก น้ำพริกปลาดุกน้ำพริกปลาทู ถ้ารสจัดต้องน้ำพริกกะปิเปรี้ยวเผ็ดนะ ถ้าไม่ติดว่ามันดึกแล้วนะ ยาวๆไปคืนนี้รอ นี่มันจะสองทุ่มแล้วอ่ะหมดเวลากินแล้ว ถ้ากินหลังสองทุ่มนี่กระเพาะทำงานหนักแล้วกว่าจะนอนกว่าจะอะไรอีก พอดีอ่ะน้ำพริกหมดพอดี อาจจะน้อยไปด้วยน้ำพริกนะครับ ดูหน้าเขาใส่เลยใส่ผักสีเขียวเข้าไป หัวปลีอร่อยมันเนี่ย ผมว่าทอดมันไม่หมดแน่เลยวะ เพราะน้ำพริกผมจะหมดแล้วนะครับ เว้ยนี่สองชิ้นเลยเรา นี่จัดคำใหญ่ๆไปเลยฮะ เอาเลยนะ นี่เขาเรียกว่าหมดของจริงฮะ จัดไปครับผม น้ำพริกปลาดุกทอดมันหัวปลี กำลังดี มันก็เลยไม่เลี่ยนเพราะว่ามีน้ำพริกด้วยมีผักด้วยนะครับ บอเบครับ วันนี้อร่อยเอาละนอนได้นะครับหลังสองทุ่มหลังสองทุ่มนี่ไม่มีกินอีกแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับกระเพาะทำงานหนักอีกอะไรอีก กว่าจะย่อยกว่าจะอะไรนะครับ <coughs> โอ้โหพอดีอีกสิบห้านาทีสองทุ่มนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ